เออ เฮ้ย ไปจับอะไรมา
ดีใจเหรอ
เท้ามันขอวางของก่อนนะครับ
หนูกินอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยไปเล่น
ไม่ต้องตามมา ไปอยู่กับที่เลย
มื้อเช้า
เฮ้ย อย่าไปพี่ทำฮิตหนังนี่บักกีกีเอ้ย
มื้อเช้าไง
ก็คือเที่ยงคืนครึ่งขนมปังโทรมาหา บอกว่าถึง
น้องมีน้ำฝนมาด้วย
ครับศพตามมานี่ตามมา โกโก้เล่นไม่เป็นนะโกโก้ชอบดูอย่างเดียว
<laughs>
ไปแกล้งเพื่อนอีกเอ้ย อะ
ดีใจ ก็ไปเรียกเพื่อนสิลูก ดีไหม
หยกปกติเวลานี้
มีโปรแกรมไหม
โอ้โห วิ่งกันไวยัง
นี่ตกลงเขาอยากกินหรือว่าเขาคิดถึงที่ตีมาเนี่ยลูก คือย่างไปจังซาน <laughs>
ห่วย
คุยกับหมารู้เรื่องปะเนี่ย
เอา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 แย่พี่เขาอีกโอ้ย ไอ้หมีตัวมาแย่งกัน
ล่าสุดเอาโยเกิร์ตให้หมากินเอา
ไอ้หมี
แบบนี้ก็ได้เหรอ
อ่ะ กินรถ โอ้ย ชอบเหรออ่ะเอาไปเอาไปใจดิโอ้โห หนูเอาให้
อ้าวแล้วถ้าโดนหมาแล้วทีก็กินไม่ได้แล้วสิลูก
เอาให้หมานะ
แล้วหนูจะอิ่มไหม
อิ่มสรุปโยเกิร์ตแบ่งให้หมากิน
จริงเหรอ <laughs> หมาชอบ
น่ะดูโดยเฉพาะกีกี้เนี่ย
ไปครับ
บ๊ายบายครับ
เอาแล้ว เอาแล้ว มันแมนอยู่บ่ล่ะ เอ้า เออ บักตี ส่ง location อีหยังมาให้นี่ โอ้ย เอาเอาเอากินกันไหมเอาโอ้โห หลอกซะบ่ เอา บักตี โอ้ โทรหาตีก่อนนะสัน เอาปลาซ้ายขวาเอา เออ บักตี บักตี เอ้ย บอกกุ้งอยู่ใส่เนาะมัน ป้าน จะไปถูกไหม อ๋อล่าสุดพอละนู่นบ่อกุ้ง น้องเป็ดคือตาฮักแท้ น้องเป็ด เอ้ย ธรรมชาติบ้านเฮา อืม หนทางเอารถเก๋งมาลุยและบัดนี้ เอ้ย บรรยากาศดีดีพี่น้องค่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะบักตีบักตีอยู่โซ เสือสีเทาบักตีตอกุ้ง อืมนะ ปาด บ่อกุ้ง กลางแจ้ง
ของเขาของเขาเซียววีมันเอาไปหาเนี่ย
ตรงไหนอะ ไม่เอาเหยื่อหมูปิ้งก็ได้
แม่นบ่จ้ะ
ไม่บอก
มันล้วนให้เลยครับ
บักตี บักตีตกกุ้งม่วน Thee Danesan ตกกุ้งค่ะพี่น้องค่ะ
เฮ้ย
ฉลาดกว่าปลานะ จะย้ายฝั่งเปล่าหรือจะไปไกลขึ้น
กำลังม่วน
เขาโดนไม่ไหวกับปลาแล้ว
กิจกรรมเด็กน้อย
อยู่พุ่นละ บ้านนาแต่ว่าเอามาไปอยู่ช่วงที่
เรือกุ้ง
เขาสะพานหนองแดง
ป๊าด
บ่
ป๊าดเด็กน้อยมัก
หรือตรงนี้ไม่มีปลาไหม
มันบ่ไกลช่วงนี้นะ เขาต้องเปิดเพลงให้มันฟัง แม่มันจะไฟกับบ่มีอยู่นี่
<laughs>
บลูทูธกับพังหมดแล้ว
เด็กน้อยมักได้แบบนี้พี่น้อง
เออต้องเปิดเพลงให้มันฟัง
บรรยากาศแบบนี้ค่ะ
กุ้งได้แค่ตัวเดียวที่เดี๋ยวคงไม่ได้ละอยากเล่นน้ำแล้วฮ้อน
ที่ไหนน้ำลูก
นี่
ที่ของพี่อ้อเนี่ย
ไปแล้ว ได้กุ้งตัวเดียวบอกว่าฮ้อน
บ่เอื้อย เขาเก็บเงินได้หลายกว่าหัน เกษียณนะเขาได้ไล่เราสามแสนแล้วไปขายสามแสน แล้วบอกเอากำไรน้อง
เกลียดตกแล้วอยากเล่นน้ำ เหนื่อย
เขาอยากให้น้องอยู่
โยก
ของเรานี่ตัวเนี้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวไปเมืองผลงาน
กรอบนี่หลังเรา
ซอยกันตกว่าเลย บอกว่าตัวใหญ่มากครับมิ
อยากไง เล่นไม่ได้ ไม่ ไม่เคยเล่นอ่ะ หยก
แต่พี่อ๋อยังเขียดอยู่
การเฮ็ดหน้ามีขาดขึ้นได้โอนขาดมาแล้ว
หนึ่งโตค่ะพี่น้องโตใหญ่อีหลีส้มซ้อ
ขาขึ้นยังนกกิน
ขาดขึ้นเลยเศร้าเฮ็ด
ปาด
ยาขึ้นหลาย
กินได้สิบเอ็ดสอบเมื่อกี้เนี่ย
หนึ่งโต
สิบไร่เนี่ยสิบเอ็ดสอบเมื่อนี้ละ ตอนเด็ก ฝนตกคือจางแต่ก็จะมีละอองฝนตลอดวันที่สิบสาม
โอ้ เป็นไปเย็นเนาะ
เนี่ย เมื่อนี้ละช่วงเด็กเนี่ยคือฝนจะลงแหกลงจากบ้ายไปเนี่ย จะเริ่มแล้วนี่นี่ พี่นนท์เวลาเพิ่ม พายุลมแห้งหลังคา
ไปถึงบ้านผู้ใด ถ้าถือบ้านผู้ใดราคาเปิด
อาอ้น พ่อขนมปัง
ไปลง
เอามาพอดี มามาลูก
คันมากเลยครับนี่หนูอยาก อาบน้ำ
ที่ไหน สระน้ำมันเล่นได้บ่ลูกบ่คันบ่
บ่ฮู้ครับ
เป็นบ่อกุ้งเด้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ไม่ยอม
เอามันเป็นบ่อกุ้งเด้อลูก ตี
อืม
มันเป็นบ่อกุ้งครับ
ครับ
<laughs>
ดุเนาะ เอ้ยพี่ขนมปังชอบดุเนาะ แต่สื่อสาร
สะดุ้งมันน่ะเอื้อยดึงขึ้นมาได้โตนึง
ได้กุ้งโตหนึ่งกินกันกี่คน
ไอ้มันปะ
นะครับจบคลิปนี้แล้วนะครับ วันนี้เราก็มาตกปลากัน
ได้กุ้งบ่แม่นบ่ครับ
ปั๊มเก่า
บ่อกุ้ง ก็เอิ้นว่าอยู่บ่อกุ้ง <laughs> ไปแล้ว ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อจ้า บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้ว เอ็นดู
เอาพัดลม
พัดลมมาให้
มัน
หน้าว่าฮ้อนหน้าก็เลยเอาพัดลมมาให้จ้าเออ
จิ๋วคักจิ๋วแน่
เออมันแห้งอยู่เด้อ
อยู่บ่อกุ้งเฮาเป็นจังซี่ล่ะ
แห้งอ่ะ
เปิดออนตัวนี้นะถ้าเปิดแห้งก็
ตีอยู่ใส่เนาะบัดนี้ กำลังขุดพอเพิ่ม ขุดบ่อป่าเพิ่ม กว้างแห้ง ประมาณสามสิบไร่เฮ็ดจั่งใดจะเฮ็ดหมดละบัดนี้บ่อกุ้ง กำลังขุดเพิ่มนะคะ เด็กน้อยมาเล่นม่วนม่วน เด็กน้อยมักธรรมชาตินะ ปิดเทอมก็สิได้พามาเล่นดู๋ๆต่อบัดนี้ <laughs> ลองดูพี่น้อง Thee Danesan มักเด้ ปกติเพิ่นมัก เพิ่นมักเล่นทุ่งไร่ทุ่งนานะ บักตีไปใส่วะนี่ ได้ยักตัวลูก
มีน้ำสะอาดได้ล้างไหมอ่ะ
น้ำสะอาดบ่ยังบ่มีเลยครับ
โคตรเบื่อเลยมันเบื่อ
เอาเป็นหยังคือวางสั่น
เพราะมันเลอะหนูไม่ชอบ
อ๋อเบื่อไม่ได้ล้างมือ
คันขามากเลยดูมันแดงเต็มเลยอะครับ
อยากล้างมือน้ำสะอาดเหรอ เดี๋ยวแม่หาให้
ไอ้ตีน้อย เองรู้ป่ะ ฮะนู่นไม่ ไอ้เหยื่อมัน
โอ้โหคัน
โอ้ตัวเลย
<laughs> Thee Danesan คันบักตีคัน ลืมให้ใส่ขายาวมากนะ พี่เฟิร์นกำลังใส่สมาธิ <laughs> เด็กน้อยม่วนค่ะปิดเทอม อยู่บ่อกุ้งกันค่ะ เป๋าตังชอบอ่ะ เป๋าตังสนุก เอาผู้นั้นกับขั้นอยู่หันเก่าอยู่หันผู้นั้น
โอ้ยมาทอดโอ้ยตรงนั้นเอง
Thee Danesan ขั้น
ไปเลยเหยียบปลา
นี่ก้นนี่
หายเจอ
มองหลากย่างไปเลยมีสองฟังย่างเลยมีสองฟัง
คุณปะไปดูวิธีลากอวนลูก ตาเพิ่นลากอวนไปยืนดู
เอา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 ตุ้งกุ้งขึ้น
อ๋อลากอวน คุณตาจะพาลากอวน ลากอวนกุ้งเหรอคะ
เอาระวังลูก ครับ
เพิ่นสิพาลากอวน เฮ็ดบ่เป็นบ่เคยเฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งแหน่
นี่คนหลาดนี่ดู ทางสุด
<laughs> ลูกหลานเต็มนะปิดเทอมมาเล่นทุ่งไร่ทุ่งนามาเล่นบ่อกุ้งค่ะ เด็กน้อยม่วนเด้บัดนี้เล่นจังซี่
สาวมาหาแม่ก่อน
มีกิจกรรมให้เล่น ไปแล้วพุ่น เดี๋ยวจะเมืองเพิ่นลากอวนลูกไปไสกันบัดนี้
ได้ไหม หลุดหรือเปล่า
หรือเปล่า
ครึ่งหน้าอกละ
แก้วก็เฟิร์น
เออ
แก้วก็
เพิ่นสิลากอวนบ่เคยเห็น
ไปเติมน้ำก่อน
<laughs> ทางนี้ก็บ่เคยเห็นคือกันนะ
ถ้าปลามันไปได้ไหม ปลามันกระโดดไหม
กระโดด
เป็นตาม่วนเนาะ
ถ้าหนูวางเงี้ย ก็ได้ขอเดินต่อ
อ้าวแล้วไม่ไม่ตันไว้เหรอหรือว่าไง
นอนน้ำปล่อยน้ำจากหน้าเขามา
มาแล้ว
เอาใส่หน้าท้องหน่อยได้เห็นมั้ยน่ะ
กำลังมา กำลังมา
หน้าท้องหน่อยก็เขาหน้าบ่มี
ม่วนบ่ลูก
เรียกกุ้งอยู่นี่ดิ เริ่มแล้ว เดินจะมาละฝน
ฝนจะมาแล้วได้ลูก
นั่งขี่ควายมาน่ะ นั่งมีแต่ขี่ควายมาเลย ถ้าฝนตก
เย็น
เขาบอกอยู่ว่ามันจะลงไปปล่อย
เป็นขั้น
พาเด็กกลับก่อนไหมพี่
ไม่รู้เรื่อง
นี่ของมามีเหรอ
เอาอีกแล้ว
นี่แบบนี้ได้ไหม
ก็หนึ่งคัน
เอาไดโนเสาร์มากินลูก ไดโนเสาร์
รู้
หมดแล้วเหรอ
ม่วนละบัดนี้เด็กน้อย
ขี้เกียจเล่นเลยหนู
ลงแม่ลูก
ลงมาด้วยกันเถอะเพื่อน กลัวเฮ้ยไม่เสื้อเปลี่ยนเป็นสีเทาอะเพื่อน
คนนี้อยากเล่นนานแล้วคนเนี้ย
เฮ้ยโคตรดุอ่ะโคตรดุ จะด้วยมันมาไม่
เรา ม่วนกุ๊บ
เอ็งตกใจมาตอนแรก ตกใจ
ม่วนมาลูก
กลัวกลัวกุ้ง
ครั้งแรกเด้น่ะเพิ่นบ่เคยเล่น
เฮ้ยเอาก่อนหยุดก่อน ทำไมมันเริ่ม คือมีคนฉี่เหรอ
<laughs> ผู้ใดอยู่ข้างหน้าได้เปรียบเด้
อะไรอ่ะถุงอะไรอ่ะ
น้ำอุ่นไหม
ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นทำไมเล่นต่อได้แล้ว ไปไปวนกลับไปเปล่า เจออะไรเจออะไร
<laughs>
เขากลัวเขากลัวเขากลัวจะจัดเลยเขากลัว
ม่วนกุ๊บ อากาศกำลังดีลูก
อันนี้มีเบ็ดไหม
แดดหายแล้วไปแล้วบัดนี้
น้องฮะ
<laughs>
ดูดิ
มาก
คนหรอก
บักตีมาก
เขาปวดฉี่เดี๋ยวเดี๋ยว
พูด
ฉี่เลยไหมปลาหาย
ใจเย็นๆลูกเดี๋ยวปลาจะเหม็น
เออปลาไม่เหม็นหรอกปลามันสูดเข้าไป
หมาอยู่ไหนเดินตามหมา
สองแม่ลูกกำลังลากอวนอยู่
เอออันนี้ก็
จ้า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 นั่นนั่นนั่น
อาจารย์จ้า เฮ้ยรองเท้าเราอยู่นู่นน่ะเอ็งเอ็งไปเอามาให้เขาด้วยเออมาเอาไหนๆก็เอา ฟังระวังไม้ ทำไม เนี่ย
ขนม ขนมมากได้ป่ะนั้น
เออมันห้อย เดินเลย
แล้วพี่ก็จับไปดีๆไป
เออเออ
มุดลงไป
จับมือพี่หน่อย
อ้วนมาแล้ว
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 ไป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 กระโดดตรงนู้นไป
พี่เฟิร์นกับคุณแม่ค่ะ
ไปหากระโดดที่อื่นกัน
ขนม
เฮ้ย
เอาไปขึ้น
เสียละตัวอะไรตกใจหมดนึกว่าปลา ไป ไปกระโดดใหม่ตรงนู้นอยากฉี่อ่ะ
เอา
ไหนไหน
อย่าให้มันโดดนะ
ไหนไหน ไหนไหนจับเลย
สนุกกันใหญ่
เย้ เอา กลับไป ไปไปไป
ฝนตก เพิ่นบอกว่าให้ฟ้าวออกตรงนี้ เดี๋ยวดินมันจะติดดินจะล่มแล้วจะออกบ่ได้ต้องรีบออกแล้วค่ะ